ทุกคนจำแบบนี้กันได้ไหม Tower of Diva ใน map นี้ที่เราเนี่ยมาทำการตามหาความลับของเบคอนที่ซ่อนตัวอยู่ใน map กระโดด แต่คราวนี้ที่เข้ามาเล่น map นี้อีกรอบนึง เพราะว่าใน map นี้เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตฮาโลวีน จะบอกว่าคนที่สร้าง map นี้เนี่ยนี่เลยทุกคนนะให้ดูรูป อันนั้นนะคือคนสร้าง map นี้นะ เดี๋ยวจะทำการกระโดดขึ้นไปให้ดูก่อนนะทุกคนนะเผื่อแบบว่าอ่าบางคนเนี่ยจำไม่ได้นะทุกคนว่าเบคอนเนี่ยซ่อนตัวอยู่ตรงไหนใน map กระโดดนี้ เหมือนกับว่าใน map นี้เนี่ยมีการอัปเดตขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ รู้สึกว่า map กระโดดคือแบบว่าสวยขึ้นนะทุกคนนะ นี่เลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเบคอนซ่อนตัวอยู่ตรงไหน คือจะบอกว่าพอเรามาถึงจุดนี้แล้วใช่ปะเอ้ยรู้สึกว่าเจ้าของ map นี้คือได้ทำจุดสังเกตไว้นะ คือตอนแรกเนี่ยไม่มีจุดสังเกตทุกคนนะ โดยการแบบว่าให้เราเนี่ยกระโดดเข้าไปในนี้ อ่า พอเรากระโดดเข้ามาใช่ปะเดินไปเดินไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วเราเนี่ยก็จะไปเจอกับเหมือนกับว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ เหมือนเป็นที่ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างนะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครจำคลิปนั้นได้นะนี่เลยเดินมาตรงนี้ใช่ปะพอเดินเข้าไปปุ๊บอ่ะ เราเนี่ยก็ถูกวาร์ปมาที่มิตินี้ แล้วเราเนี่ยก็จะมาเจอกับเจ้า Flower แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอกับเบคอนที่ชื่อว่าแม็ก ให้ทุกคนจำไว้นะว่าเบคอนคนนี้ชื่อว่าแม็กนะ ด้วยความที่เบคอนคนนี้ที่ชื่อว่าแม็กเนี่ยโดนเพื่อนแกล้งหรือว่าโดนเพื่อนบูลลี่เขาก็เลยแบบว่าทำการเล่นของ ก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เจ้าดอกไม้เนี่ยทำการควบคุมเขานั่นเอง จนทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนไม่ดี นี่เลยก็จะเห็นว่าแม็กเนี่ยได้ทำการจูงมือกับ Bacon Girl คนนี้ แต่ดูเหมือนกับว่าเขาสองคนนั้นรักกันดี แต่สุดท้ายแม็กเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าทำร้าย Bacon Girl คนนี้ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการเข้าไปตรงนี้กันนี่เลย ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่อัปเดตเข้ามาใหม่ เป็นหอคอยกระโดดวันฮาโลวีน โอเค ไปทุกคนเข้าไปกันปึ๊บ อ่ะนี่เลยพอเราวาร์ปมาตรงนี้ จะเห็นว่า map กระโดดหอคอยนี้เนี่ยตกแต่งเป็นแบบว่าฮาโลวีนเลยทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ดีว่าคืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนนะเหมือนกับว่าไอเทมนี้เนี่ยอยู่ดีมันก็อยู่ในกระเป๋าเรา หรือว่าเป็นไอเทมที่ผู้สร้าง map เนี่ยเสกให้ เออพอลองกดใช้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเราก็จะเป็นสีชมพูนะ ซึ่งถามว่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อทำให้เรามีแสงสว่างในตัว เดี๋ยวเราจะกระโดดขึ้นไปด้านบนกัน เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะมีความลับอะไรเกี่ยวกับแม็กซ่อนอยู่หรือเปล่านะ ดูเหมือนกับว่าน่าจะมีแหละ จะบอกว่ามี ghost ตรงนี้ด้วยปึ๊บอุ้ยขยับด้วยขยับ <laughs> เฮ้ยขยับแล้วก็หัวเราะด้วยอ่ะ โอ้โหหัวเราะน่ากลัวมาก เหมือนกับว่าเจ้าของ map เนี่ยให้เราเนี่ยมาทำการตามหาความลับเพิ่มเติมในนี้นะ เออแสดงว่ามันก็ต้องมีแหละทุกคนนะฮึบโอ้โหโอเค นี่เลยอ่ะไปต่อไปต่อ คือใน map กระโดดนี้เนี่ยมันก็จะมีกลางวันกลางคืนนะทุกคนนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นกลางคืน แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเจอกับไอ้ที่ใส่ลูกอม รู้สึกว่าไอ้ที่ใส่ลูกอมนี่คือแบบว่าน่ามีมากเลยอะต้องไปทางไหนต่อ อ๋อ ต้องมาทางนี้ โอเค อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นจุดแกล้งกันไง เออ นี่ไง จะบอกว่า map กระโดดนี่คือต้องมีจุดแกล้งทุกอันนะสมัยนี้ อันนี้ก็แกล้งกันใช่ปะโอเคเฮ้ยตรงนี้สวยอะมีโคมไฟเหมือนฮาโลวีนเลยอะกระโดดขึ้นไปสิ เออเฮ้ยมีต้นคริสต์มาสด้วย <laughs> ทุกคนเป็นต้นคริสต์มาสแบบฮาโลวีนนะ เออ อ่ะ ไปต่อไปต่อปึ๊บ มาตรงนี้อึ๊บ อะไรอะพื้นหายอ่ะ เมื่อกี้เห็นเพื่อนเราร่วง อ๋อ โอเค ตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ โอเค สูงปะเนี่ย อุ้ย ตรงนี้ขยับ ว้าย ขยับ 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 โอเค มันจะมีความลับอะไรไหม แล้วก็ต้องมาลุ้นกัน ว้าว เหมือนกับว่าด้านบนนั้นน่ะเราเจอหุ่นอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ อะไรได้ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ เรา อุ้ย กดได้เหรอ อ๋อ พอเรากดแล้วมันก็ขยับ นี่ไง เหมือนกับว่าเราอยู่ในบ้านผีสิงเลย ถ้าเกิดมันดับใช่ป่ะทุกคนเนี่ยเราก็กดใหม่นะปุ๊บ นี่ไง มันก็จะแบบว่าตาเป็นสีฟ้าเลยแล้วมันก็จะขยับเออแบบกระโดดนี้คือเจ๋งอะอันนี้ไปยังไงวะปุ๊บตรงนี้อ่าโอเคไปกันต่อทุกคนนะเดี๋ยวเราต้องไปหาความลับกันต่อเอ๊ะเดี๋ยวนะดูเหมือนกับว่าตรงนี้แป๊บหนึ่งมันมีอะไรบางอย่างเอ่อเดี๋ยวขอกระโดดลงไปก่อนนะปุ๊บ อ่ะตรงเนี้ยเห็นป่ะว่ามันมีเหมือนกับว่าเป็นต้นไม้นะเป็นต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้สักใบเลยแล้วอ้าวพอกระโดดลงมาแล้วมันพาเราวาร์ปมาที่นี่เลยอ๋อมีไฟฉายให้ด้วยอ้าวเฮ้ยนี่เรามาอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเราอยู่ในนี้คนเดียวใช่เลยดูจากชื่อแล้วเห็นไหมทุกคนนะอยู่ในนี้คนเดียวแสดงว่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้น่าจะเป็น เอ็น พี ซี เด็กคนนี้บอกว่าหนูอยากไปเล่นแม่หนูอยากจะออกไปเล่นเดี๋ยวนะกลางคืนมันจะออกไปเล่นที่ไหนเนี่ย <laughs> บรรยากาศมันดูไม่น่าออกไปเล่นนะแต่คราวนี้แม่ก็บอกว่าฮะจะไปเล่นเวลานี้เหรอแล้วแม่ก็บอกว่าทำไมต้องไปเล่นเวลานี้ด้วยเออนั่นสิทำไมต้องออกไปเล่นเวลานี้ด้วยเนี่ยเนี่ยแล้วเด็กก็บอกว่าหนูอยากเล่นหนูอยากออกไปเล่นเดี๋ยวนะแล้วแม่ก็บอกว่าเหมือนได้ยินเสียงกรี๊ดอะไรบางอย่างแล้วดูเหมือนกับว่ามีใครบางคนเนี่ยกำลังเดินมาทางเราแสดงว่าในนี้เนี่ยมันอาจจะมีความลับอะไรให้เราตามหาแน่นอนเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีร้านด้วยทุกคนนะมีร้านแล้วก็มีอะไรขายอะเราได้สิ่งนี้มาเป็นไม้กางเขนงั้นเดี๋ยวเราไปทำการค้นหาความลับกันต่อเออเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีเทียนจะบอกว่าถ้าเกิดเราเจอเทียนเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแปลว่าความลับหรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวนี้ถ้าเกิดมันมีเทียนอยู่แถวนี้นั่นหมายความว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนวันหนึ่งเช่นเออ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าแล้ว ทุกคนเห็นไหมอุ้ยมันวาร์ปหายไปแล้วเหมือนเจ้าดอกไม้เลยบอกแล้วว่าถ้าเกิดเราเจอเทียนเนี่ยแสดงว่าเราต้องเจออะไรบางอย่างนี่แหละด้านหน้าเรานั้นเหมือนกับว่าเขามีการตั้งแคมป์กันเฮ้ยตรงนี้มันก็มีนี่นี่ว่ามี เอ็น พี ซี ยืนอยู่อ่ามีเป็น เอ็น พี ซี ผู้หญิงแล้วก็ เอ็น พี ซี ผู้ชายนะแล้วคราวนี้เนี่ยผู้ชายก็บอกว่าเหมือนได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วคราวนี้ก็บอกว่าให้ระวังตัวด้วยเหมือนกับว่าให้แบบว่าเพื่อนเขาเนี่ยระวังตัวด้วยแล้วคราวนี้เราก็ทำการเดินมาตรงนี้เอ๊ะตรงนี้เหมือนกับว่ามันเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะหอคอยเออเป็นหอคอยแบบต้องปีนขึ้นไปปะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปกันนะโอ้โหนี่แบบว่าเปิดไฟฉายอยู่นะทุกคนนะบอกก่อนนะว่าตอนนี้คือแบบว่าเปิดไฟฉายอยู่นะแต่ว่ามันมืดมากโอ้โหเป็นหอคอยที่แบบดูรกมากอยากรู้ไงว่าด้านบนมีอะไรถึงยังเนี่ยอุ้ยถึงแล้วเฮ้ยเหมือนกับว่าเป็นที่อาศัยนะเนี่ยอุ้ยมีแบบว่ามีที่นอนมีอะไรพร้อมเลยโอ้ได้ไงเจ้าของเหรออ๋อเจ้าของก็เป็น เอ็น พี ซี เหมือนกันจะบอกว่าบ้านนายนี่คือวิวดีมากเลยนะฮะแล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังวิ่งมาตรงนี้ไหนไม่มีไม่มีใครวิ่งมาการเดียนเฮ้ยนายนายอย่าพูดแบบนั้นนะเรากลัวนะนายนะโอเคเดี๋ยวเรากระโดดไปด้านล่างกันนะทุกคนนะปุ๊บอ่ะก็รู้สึกว่ามีเพื่อนนี่ไงเห็นไหมมีเพื่อนเข้ามาค้นหาความลับกับเรานี่เออเพื่อนเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยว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  ทำไมชื่อแม็กอะเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ใช่แล้วอันนี้มัน เอ็น พี ซี นี่ว่า เอ็น พี ซี ชื่อเฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่เพื่อนแล้วแต่ว่าเป็น เอ็น พี ซี ชื่อแม็ก นี่ไง เอ้า เฮ้ย หายวับไปกับตาเลย โอ้ตอนแรกนึกว่าเพื่อนที่เข้ามาเล่นด้วยกันไม่ใช่นะอะไรกันเนี่ยโอ้โหเราเจอแม็กทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนนี่มัน อ้าว พอเราเข้าไปใกล้ทุกคนหายไปหมดเลยต้นแห่งชีวิตคุณๆเนี่ยจะบอกว่าเรามีไม้กางเขนนะอย่านะอย่าเข้ามานะเรามีไม้กางเขนนะคือเมื่อกี้นี้เนี่ยเราเห็นคนยืนอยู่สามคนใช่ไหมเหมือนกับว่าเราเห็นคนที่ชื่อโซเฟียซึ่งคนที่ชื่อโซเฟียเป็น Bacon Girl ที่ยืนจับมือกับแม็กในรูปนั้นนะทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปทางไหนแล้วเนี่ยคือมันกว้างมากทุกคนแต่เมื่อกี้เนี่ยเราเห็นแม็กจริงๆนะแล้วเราก็เห็นแม็กสองคนด้วย เฮ้ยนั่นไงทุกคน นั่นนั่นเจ้าดอกไม้ ไม้กางเขนเรามีไม้กางเขนนะ เรามีไม้กางเขนนะเฮ้ยเอาหายไปอีกแล้วเหมือนกับว่ามันไม่ยอมให้เราเข้าใกล้เลยอะพอเราเดินเข้าใกล้มันก็หายไปเลยสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยเทียนเทียนมาอีกแล้วอุ้ยแล้วก็มีเอ้าด้านหน้านั้นคือแบบว่าเทียนหลายเล่มมากทุกคนนะด้านหน้านั้นอะไรอะเดี๋ยวนะเข้าไปดูก่อนอุ้ย เฮ้ยนั่นมันโซเฟียนี่ว่า โซเฟียโอ้ไม่นะโซเฟียเฮ้ยเราได้รับเหรียญตาทุกคนนะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเจอร่างโซเฟียเนี่ยเราเนี่ยได้รับเหรียญตาด้วยโซเฟียคือผู้หญิงที่ยืนจับมือกับแม็กในรูปนั้นถ้าเกิดใครเคยดูคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าแม็กนี่แหละเป็นคนที่แบบว่าทำโซเฟียนะเพราะว่าแม็กเนี่ยโดนเจ้าดอกไม้เนี่ยครอบงำแต่ดูเหมือนกับว่าเราเจอใครอยู่ตรงนั้นอย่าบอกนะว่าแม็กแต่ถ้าเกิดเดินไปใกล้แม็กจะหายไปเชื่อปะนี่ไง แม็กนั่นไงเห็นไหมเดินไปใกล้แม็กหายตอนนี้เนี่ยเราก็ออกมาจากตรงนั้นก่อนนะเพราะว่าเราก็ได้ไปทำการตามหาความลับตรงนั้นเลยใช่ไหมทุกคนนะก็เจอแค่นั้นแหละเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะมากระโดดตรงนี้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงด้านบนแล้วเจอเลเซอร์สีแดงไม่น่าไว้ใจคิดว่าน่าจะโดนไม่ได้ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่ขึ้นมาเฮ้ยใกล้ถึงแล้วทุกคนอย่าโดนนะอย่าโดนนะปึ๊บกระดึบมาตรงนี้แล้วใกล้ยังเฮ้ยถึงแล้วนี่ไงโอเคถึงแล้วโอ้ยังไม่หมดอุปสรรคยังมีอยู่เฮ้ยจะบอกว่าของรางวัลนี่คือน่าสนใจมากเอ้า <laughs> ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่โอ้ต้องระวังเลเซอร์สีแดงนะเนี่ยโดนทีเดียวตุยนะโอเค เออนี่ไง นี่ไงไม่ยากหรอกเหมือนกับว่าตอนนี้จะมืดอีกแล้วโอ้ยโอเค เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยใกล้ถึงแล้วเย่ถึงแล้วทุกคนวู้ฮู้อ่ะมาดูกันว่าคืออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่คือมือตบแต่ทำไมมันไม่มีท่าตบเลยล่ะเฮ้ยแต่ว่ามันสวยเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นหัวฟักทองนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์สวยดีดูเหมือนกับว่าความลับเนี่ยมีแค่ตรงนี้นะนี่ที่แบบว่าเรามาเจอต้นไม้ตรงนี้ใช่ปะที่เรากระโดดลงมาเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันมีเหมือนกับว่าเป็นมิติวงกลมสีม่วงๆอะไรตรงเนี้ยนี่ถ้าเกิดใครอยากไปหาความลับเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปในนี้กันก็เลยเข้ามาอีกรอบนึงอ่ะในรอบนี้เรามีเพื่อนมาด้วยนะแต่ว่ารู้สึกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าความลับเนี่ยจะมีแค่นั้นไหมที่แบบว่าเราไปเจอร่างโซเฟียเหมือนพอสรุปว่าแม็กที่เป็นเบคอนเนี่ย เอ่อติดอยู่ในมิตินี้นะเพราะว่าเขาเนี่ยได้ถูกเจ้าดอกไม้เนี่ยครอบงำเต็มตัวแล้วทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถกลับไปเป็นเบคอนแม็กคนเดิมได้เนี่ยเห็นไหมเจอแล้วทุกคนนะแต่ว่าพอเดินไปใกล้เนี่ยแม็กก็จะหายตัวไปเหมือนกับว่าตรงนี้เราเจออะไรก็ไม่รู้ว่าอุ้ยทุกคน อะไรอะ เอ้ย เหมือนเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าดูน่ากลัว ดูดิ อันเนี้ยลองเข้าไปใกล้ดิ เออ ก็เข้าไปใกล้ได้นะ ก็ไม่มีอะไรนะ เออ เป็นตุ๊กตาแบบว่าที่ดูน่ากลัวมากเลยอะโห เหมือนเป็นตุ๊กตาเล่นของอะแสดงว่ามันมีความลับให้เราแบบว่าเข้ามาค้นหาเยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดใครอยากเจอความลับเพิ่มเติมนะก็อย่างที่บอกนะว่าลองเข้ามาเล่นดูทุกคน